มาที่สวนของคุณเพื่อนนะคะ เพื่อนของสามีค่ะ เขาทำสวนไว้เป็นแบบ เลี้ยงน้องเต่านะคะ อยู่ประมาณ เก้าตัวค่ะ ไปดูมีตัวนี้ อื้อหือ ชีวิตสัตว์โลก นี่นะคะ ตัวนี้ตัวนี้นอนหมอบอยู่นะคะ เขาบอกมันไม่กัดแต่เราไม่กล้าจับนะคะ อย่าไปแกล้งเขาครับคุณลูก มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนั้นเดินไปละ นี่จะเป็นผัก ที่เขา จัดไว้ให้น้องเต่าทานนะคะ ชินัว มีกะลาครอบเข้าไปแอบในนี้ก็ได้นะคะ นี่ เป็นที่อยู่ของน้องเต่านะคะ สัญลักษณ์ของบูบูลิมหรือเปล่าคะ ชินัว จำไม่ได้ละ เป็นตราสัญลักษณ์หนังจีน มีพระด้วย ที่อยู่ของน้องเต่า น้องเต่ามีเก้าตัวนะคะ มีบ้านของเขาในนี้อีกสองหลังนะคะ นี่ก็จะเปิดมาแอบซุ่มนอนอยู่ในนี้นี่เอง ปึ๊บ ในนี้มีอีกสาม เก็บไข่แบบนั้นไม่ได้นะคะ ไปบ้านเพื่อนแถวบ้านเก็บไข่ไก่ เลี้ยงเจ็ดตัวมั้ง อันนี้ ไม่มีอะไรให้เก็บค่ะ เก็บคลิปได้อย่างเดียวนะคะ อืม ในสวนเขาก็ร่มรื่นอยู่นะคะ กะลาอันนี้ ก็เป็นที่อยู่ของมีอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะ เออ เป็นที่อยู่ของน้องเต่า ต้นไม้สวยงาม ลูกชายก็กำลังเล่นกับน้องเต่าอยู่นะคะ <laughs> ทำไมคุณลูก
Ne peux pas bouger.
อุ้ย นั่น หาเรื่องแกล้งเต่า เอาออกครับลูก <laughs> โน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  เดี๋ยวเต่ามันตายลูก เอาออกไป เดี๋ยวเขาตกใจ หัวใจวายอีกลูก อย่าไปแกล้งเขา นี่ เขาจับให้ดูด้วยแหละ แต่เราไม่กล้า แต่เขาไม่กัด อ่ะอ่ะอ่ะอย่าไปแกล้งเขา อย่าไปแกล้งเขา แกล้งสัตว์ตลอดนะครับ <laughs> นี่ว่า ทำคลิปอะไรล่ะ ก็มาบ้านเพื่อนก็ถ่าย มีแต่ถ่ายของชาวบ้านเขา อยากเลี้ยงน้อง น้องหมา แต่มันก็ไม่สะดวกถ้าเราเดินทางออกไปเที่ยวหรือออกต่างประเทศ ไม่มีคนดูแล แต่เขามีนี่นะคะ เนอร์เซอรี่ แต่ว่าค่า ค่าดูแลมันก็เป็นค่าใช้จ่าย ว่ากลับ กลับมานั่งคิดว่าจะเลี้ยงอะไรดี ตอนแรกว่าจะเลี้ยงกระต่ายอยู่เนาะ เหม็นฉี่อีกเลี้ยงในบ้าน อืม ส่วนเขาก็ร่มรื่นดีนะ เห็นไหมคะ มีน้ำ อึ๊บ ส่วนที่บ้านเขาก็จะแบบมีโต๊ะ เป็นธรรมชาติมากๆ ปลูกเห็นต้นไม้แล้วก็ร่มรื่นนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะ เพลินเราไม่มีกิจเรามีกิจกรรม เล่นกับเต่า เอ้านั่น เอาหินไปวางมันเต่าอีก แกล้งดีนะ ก็งวดนี้ให้ห้าเก้านะคะเพราะว่าตรงนี้มี หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้างในอีกสาม หกใช่ไหมอีกสามเป็นเก้าหกเก้านะคะหวยออกนะคะการสังเกตนะคะเต่าถ้าพื้นเรียบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตัวเมียแต่ถ้าเป็นพื้นเป็นแอ่งเงี้ยเขาเรียกว่าตัวผู้นะคะอันนี้จากคนที่เขาเลี้ยงอุ้ยหงายหลังได้ อืม
J'en avais dit, mais il y a quelqu'un qui m'en a donné aussi.
Là-bas, tu les avais derrière, Anthony? Derrière.
โอ้ไปดูสิลูก
Ouais, c'est un truc, ouais, c'est au bowling, il a gagné ça. Là. Non, pas au bowling, mais euh, il y avait un jeu à, dans le bowling.
Ah, au fait, j'ai bien fait de t'envoyer là-bas au bowling. Hein.
Ouais, c'est rigolo.
C'était bien, il y a plein de choses.
C'est la première fois qu'Annie en faisait.
Ah, nous, on y va de temps en temps, des fois quand on a de la famille qui vient ou quoi. Et alors qu'elle est embêtée, non, pour aller dans un
Bah, le
Il n'y a pas de tente ici. Il y en a,
celui qui est prêt.
Non. C'est plus petit. Tu sais. Et alors là, tu pars vite fait.
Oui. Et tu vois, là, euh, je leur ai donné à manger pas, il faut tous les matins euh, changer. S'ils n'ont pas vraiment mangé, c'est possible qu'il ne faut pas leur mettre trop. Parce que il faudra que ça
ชีวิตสัตว์โลกนี่นะคะตอนนี้ตอนนี้นอนหมอบอยู่นะคะ เขาบอกมันไม่กัดแต่เราไม่กล้าจับนะคะ อย่าไปแกล้งเขาครับคุณลูก มีหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนั้นเดินไปละ สำรวจสัตว์โลก เอาเร็ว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 กระต่ายไปไหนกระต่ายเร็ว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  ลาแป้ง อ่ะเร็ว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 ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเร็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 ว
ไปเดินเดินเดินมามามาโอ้เร็ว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 วิ่ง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 มาเร็วเร็วเร็วอย่าไปแกล้งมัน
Basket et... Ouais. Ah non, non, moi j'aime bien.
On y va, Anthony.